COC Devotion เฝ้าเดี่ยวประจำวัน คริสตจักรแห่งพันธสัญญากรุงเทพ
สวัสดีค่ะ เช้าวันนี้เราจะมาเฝ้าเดี่ยวกันในพระธรรมผู้วินิจฉัยบทที่ สิบแปด ข้อ หนึ่งถึงสิบสาม ค่ะ
ในสมัยนั้นไม่มีกษัตริย์ในอิสราเอล และในสมัยนั้นคนเผ่าดานยังแสวงหาที่ดินอันจะเป็นมรดกของตน เพื่อจะได้พักอาศัย เพราะจนบัดนั้นแล้วมรดกในเผ่าอิสราเอลยังไม่ตกแก่เขา ดังนั้นคนดานจึงส่งคนกล้าหาญห้าคน จากตระกูลทั้งสิ้นของตนจากเมืองโซราและเมืองเอสทาโอ ไปสอดแนมและสำรวจดูแผ่นดินนั้น และคนดานสั่งพวกเขาว่า จงไปสำรวจดูแผ่นดินนั้น พวกเขาก็มาถึงแดนเทือกเขาเอฟราอิม ยังบ้านของมีคาและค้างแรมที่นั่น เมื่อเขาทั้งหลายอยู่ใกล้บ้านของมีคา เขาก็จำเสียงเลวีหนุ่มคนนั้นได้ จึงแวะเข้าไปถามว่า ใครพาท่านมาที่นี่ ท่านทำอะไรในที่นี้ ท่านมีธุระอะไรที่นี่ เขาตอบคนเหล่านั้นว่า มีคาทำแก่ข้าพเจ้าอย่างนี้ อย่างนี้ เขาจ้างข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจึงเป็นปุโรหิตของเขา คนเหล่านั้นก็พูดกับเขาว่า โปรดทูลถามพระเจ้าให้หน่อยเถิด เพื่อเราจะทราบว่าทางที่เราจะไปนี้จะสำเร็จหรือไม่ ปุโรหิตนั้นจึงตอบเขาทั้งหลายว่า จงไปเป็นสุขเถิด หนทางที่ท่านไปจะอยู่เฉพาะพระพักตร์พระยาเวห์ ชายห้าคนก็ไปถึงเมืองลาอิช เห็นประชาชนในเมืองนั้นอยู่อย่างสบายตามวิสัยคนไซดอน คืออย่างสงบสุขไร้กังวล ไม่ขาดแคลนอะไรในดินแดนนี้ และมีทรัพย์สมบัติ ประชาชนนั้นอยู่ห่างไกลจากคนไซดอน อีกทั้งไม่คบค้ากับคนอื่นเลย เมื่อคนทั้งห้ากลับมาถึงญาติพี่น้องที่เมืองโซรา และเมืองเอสทาโอ ญาติพี่น้องจึงถามพวกเขาว่า เจ้าพบอะไรบ้าง พวกเขาตอบว่า จงลุกขึ้นให้เราขึ้นไปรบกับพวกนั้นเถิด เพราะเราได้เห็นแผ่นดินนั้นแล้ว นี่แน่มันดีจริงๆ ท่านทั้งหลายจะเฉยอยู่ทำไม อย่าชักช้าที่จะไปยึดครองแผ่นดินนั้นเลย เมื่อท่านทั้งหลายไปแล้ว จะพบประชาชนที่ไม่หวาดระแวงอะไร และแผ่นดินกว้างขวาง เพราะพระเจ้าทรงมอบมันไว้ในมือของท่านทั้งหลายแล้ว เป็นสถานที่ซึ่งไม่ขาดสิ่งใดในโลก คนจากเผ่าดานหกร้อยคน คาดอาวุธสงครามยกออกจากเมืองโซรา และเมืองเอสทาโอ เขาทั้งหลายยกขึ้นไปตั้งค่ายอยู่ที่คีริยาตเยอาริมในยูดาห์ เพราะฉะนั้นเขาจึงเรียกที่นั่นว่ามหาเนดานจนถึงทุกวันนี้ เมืองนี้อยู่ทางทิศตะวันตกของคีริยาตเยอาริม พวกเขายกผ่านที่นั่นไปยังแดนเทือกเขาเอฟราอิม มาถึงบ้านของมีคา
ชาวดานเมื่อสมัยนั้นก็คือมองหาแผ่นดินใหม่ จึงส่งนักรบห้าคนไปเพื่อสืบแล้วก็สำรวจดินแดนเพื่อจะมาหามาเพื่อจะมาครอบครองนะคะ เขาเหล่านั้นก็เดินทางไปจนถึงบ้านของมีคา แล้วก็ได้ยินเสียงของเลวีหนุ่ม พวกเขาจึงจำเสียงได้จึงเข้าไปถามว่าเลวีมาทำอะไรในบ้านหลังนี้ เลวีก็ตอบไปว่าได้มารับจ้างเพื่อจะเป็น ปุโรหิตของครอบครัวของมีคา ซึ่งเลวีทำผิดมากที่มาอยู่ที่นี่ เพราะแท้จริงแล้วหน้าที่ของปุโรหิตในการที่พระเจ้าตั้งไว้ก็คือรับใช้แล้วก็สอนประชาชนให้นมัสการพระเจ้าในการประกอบพิธีต่างๆของพระเจ้าที่เกี่ยวข้องกับการนมัสการในพระพลา เลวีคนนี้คือเขาไม่เชื่อฟังพระเจ้าไม่ยำเกรงพระเจ้า แล้วก็ยังอ้างว่าเขาได้พูดในพระนามของพระเจ้าทั้งๆที่พระเจ้าไม่ได้ตรัสผ่านเขา เมื่อเขาตอบสิ่งที่ชายทั้งห้าคนถามว่าการเดินทางไปครั้งนี้จะสำเร็จหรือไม่ เขาตอบด้วยความคิดของเขาเองว่าพระเจ้าทรงเห็นชอบกับการเดินทางของท่าน ซึ่งคำตอบนี้เป็นคำตอบที่ออกพระนามพระเจ้าอย่างเทียมเท็จค่ะ การนำไปใช้นะคะก็คือการที่ไม่เชื่อฟังของมนุษย์นั้นเป็นการทำผิดต่อพระเจ้า ถือว่าเป็นหัวใจสำคัญของพระเจ้าเลยที่พระเจ้าห้ามมีรูปเคารพอื่นใด แต่มีคาทำรูปเคารพ มีเลวีเป็นปุโรหิต ไว้ในบ้านของตัวเองโดยการ ในการจ้างของเขานะคะ ทุกอย่างคิดเองตามใจของตนเอง จุดเริ่มต้นของการความเชื่อของเขาคือการอลุ่มอล่วย ไม่อยู่ในหลักการแก่นแท้สำคัญของความเชื่อ ถ้าเปรียบไปก็เหมือนกับเรือที่กำหนดองศาผิดแม้แต่เพียงเริ่มต้นเพียงเล็กน้อยก็ตามแต่ แต่ผลลัพธ์ต่อมาย่อมผิดพลาดเสมอ แม้แต่ปุโรหิตเองเลวีเองก็ผิดที่มาอยู่ในครอบครัวของมีคา แล้วก็ผิดในการตอบด้วยตนเองนำมาซึ่งสงครามบานปลาย ซึ่งจริงๆแล้วไม่ใช่น้ำพระทัยพระประสงค์ของพระเจ้าตั้งแต่เริ่มต้นนะคะ การดำเนินชีวิตในปัจจุบันนี้ พี่น้องจะสังเกตว่ามีสื่อมากมายเข้ามานะคะ หาเรา เราจึงต้องระมัดระวังในการรับข้อมูล ระวังเหตุผลจอมปลอมที่ดูเหมือนดี แต่ขัดกับหลักการของพระเจ้า หรือใครๆก็ทำกัน ซึ่งอาจจะปนปลอมปนมาในความเชื่อความคิดของเรา เราจึงต้องติดสนิทกับพระเจ้า ศึกษาพระวจนะเพื่อจะแยกแยะสิ่งที่ถูก สิ่งที่ถูก สิ่งที่ผิดตามน้ำพระทัยของพระเจ้าได้ ระมัดระวังที่จะกระทำตาม การอวยพรถึงจะมาถึงชีวิตของเราทุกคนค่ะ ให้เรามาอธิษฐานร่วมกันค่ะ ข้าแต่พระเจ้า ขอพระเจ้าให้เรามีความเข้าใจที่ถูกต้องในการดำเนินติดตามพระเจ้า การติดสนิทกับพระเจ้า ขอสติปัญญาจากพระเจ้าในการศึกษาพระวจนะของเรา เพื่อให้เรามีความเข้าใจ มีความคิดที่ถูกต้องตรงตามหลักการที่ ถูกต้องของพระเจ้าให้เราได้ยินพระสุรเสียงของพระเจ้าให้มาถึงเราในทุกวัน ให้เราออกพระนามพระเจ้าอย่างสมควรและถวายพระเกียรติพระเจ้า ปกป้องจาก สิ่งเทียมเท็จต่างๆที่เข้ามาในปัจจุบันนี้ลูกขอโมทนาและขอบพระคุณพระเจ้า ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมนขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องนะคะ